แต่มันรถคันนี้ติ แต่ว่ามันก็ตรงกันกับเลขดังนี่เนาะ
อ่า
มันก็สิซื้อบ่ได้ล่ะมันตรงกับเลขดัง
เออ
ห้องข้างห้องเฮียนเนี่ยนึกว่ามันเสียงอิหยังห้อง
อืม มันโมเดล ลูกก็คอยยางอ้อมรถอยู่น่ะพ่อลงมา
<laughs>
เออเปิดพระประตูก็เปิดแล้ว
รถห้องยังอ้อมรถอยู่ติ
เออบ่จักคำสิเฮ็ด
นั่นไปหน้านั่น
อ่า
มันเป็นหยังคือห้องที่แรก
โอ้ยจักละยาย
อยู่ดีก็ห้องกันมาเลยติ
เพิ่นก็เอามาแต่หน้าแหม่มันขี้ฝุ่นหลายเนาะ
อืม
เพิ่นเลยมาล้าง ล้างแล้ว เจ้าล้างแล้วก็มาเฮ็ดมาพอไว้นะกินก็พากันมากินข้าว กินข้าวได้ผู้ละสองสามคำล่ะยาย
อืม
เอาที่แรกมันแต๊ดซื่อๆดิแต๊ดหน่อยๆไหม แต๊ดหน่อยๆไหมเอาไปเอามา ดังขึ้นมาแต๊ดไปหมักยาวยาย
ดังบ่แฮง
เออดังหมักแห้งหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดบัดพ่อกับลูกบ่จักคำสิเฮ็ดย่างอ้อมรถอยู่ <laughs> อันน่ะความล่ามา เออมาอันพญาสินไปหากุญแจว่าสิมาเกยขันอิหยังมันล่ะ
อืม
น่ะพรมาว่า
แต่ว่าก็รถห้องจั่งซี้มันมักออกเลขนี่เนาะ
อืมอืม
สิออกบนหรือสิออกล่างค่ะ
จักแล้ว คือปรึกษาไปตำกันกับบักอันนั่น ผู้นี้ก็ซื้อก็ถือ
ติ
อืมสู้กันอยู่บ้านน้อง แว้งดง
อืม
อืม อิหยังล่ะมันมันเล่นไพ่เล่นอิหยังอยู่
คือห้องตรงกันกับเลขอันดังแต่สิซื้อได้บ่ล่ะ
จัก
แต่ว่าเลขดังก็ออกนี่หลายงวดแล้วเนาะเลขดังเนาะ
อืม อันซุมเฮาซื้ออยู่นั่นเพิ่นเอามาคืนเบิดอยู่
<laughs>
<laughs>
คืนเบิดซุบิน
เออคืนเบิด
ถ้าแม่นออกอันตัวเลขดังนี่มันสิเราสิบ่ได้เงินตั่ว
อืม
ลอตเตอรี่ก็บ่มีขายเนาะ
อืม เลยซื้ออันนี้ล่ะมื้อเช้าเลยซื้ออันนี้ล่ะเลขสามตัวเลขสามตัว
ซื้อตัวใด
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
กับสี่เก้านั่นน่ะอืม
กับสี่เก้าจั่งซื้อได้แม่นบ่
เออ
แต่ว่าตัวหน้าซื้อบ่ได้
มันน่าซื้อบ่ได้ เลขสามตัวซื้อเก้าคูณเก้ายายวินซื้อห้าสิบคูณห้าสิบ
อืม
มื้อเช้าซื้อนำเขาขายของของล่ะ
เจ็ดสี่เก้า เดี๋ยวไปส่องมันใกล้ๆกันนะ
ยายวินซื้อห้าสิบคูณห้าสิบเลขสามตัว
ส่องมันใกล้ๆแจ้งๆกันนะ
เลขสามตัว สองตัวแล้วก็ซื้อสามสิบ
ดังดังห้องคักห้องแน่เนาะดังว่าซั่น เบิ่งทะเบียนรถเพิ่น แปดเจ็ดสี่เก้า
ยายบุตร แหวนอยู่พี่ไม่ยาย
เบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
แหวนอยู่พี่
มีลอตเตอรี่ก็จับจองลอตเตอรี่เบิ่งเป็นแนวทางไว้